ชายโหน่ง ครูว่าเราทำการบ้านก่อนดีกว่า
อืมเล่นก่อนเล่นก่อน เป่ากันก่อน โอ้ อีตีเลยอีตีเลยอีตี
เธอไม่ชนะครูหรอก
เป็นหยัง จ้างให้มาสอนพิเศษ การบ้านเสร็จแล้วบ่ ฮะ ไม่หยังอันนี้
จางดิ
จนขึ้นปสองแล้วยังเล่นยางอยู่
โอ้ยเก่งได้มึงเราได้หลายเอ้ยเพราะ
เก่งยังแบบนี้ฮะ
เก่งโลกเป่าแล้ว
ใหญ่หูเด้อตั้ง ฮะ ตั้งใจเรียนมึงมาเล่นยางจะไหนมันซอยยังมึงได้ ได้แนวไผเล่นยางมันได้แนวไผนี่ ฮะ
บูวาเล่นเลยนะ
มันไผพามึงเล่น มันเบิดยุคแล้วเล่นยางนั่น ยายกูเจอเด้อ เรื่องกูการงานสร้างมึงเด้อเด้อมึงเนี่ยกูขึ้นเด้อ มึงเจอกูแท้ อย่าให้ให้กูเห็นเด้อ เหตุการณ์บ้าน
ไม่ร้องไม่ร้องอ๋อครูให้ครูไปเล่นแล้ว
โอ้ยพ่อแหละ กูได้เต็มแขนเต็มขา เป่าเป่าโดดเป่าโดด
ไปแล้วเนี่ย
ซุปเปอร์ซัว